วันนี้มาเที่ยวตลาดค่ะ
ครับผมมันมีหูอยู่เนาะ ดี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 ต้องหาหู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 อยู่ ขอโทษนะครับผู้30 2เข่ง50 บาทจ้า มีอยู่สองอาครับอร่อยกับอร่อย
อร่อยกับอร่อยมันอร่อยทั้งอร่อยอร่อย
ทั้งอร่อยทั้งอร่อยอ่ะที่สามอยู่อ่ะบ้างอ่ะ
นี่แหละค่ะเจ๊
วันนี้ไม่มีปลาขาว
ไม่มีค่ะเจ๊มีเหรียญ2เหรียญไหมเหรียญ5
อันนี้ก็ได้ อันนี้สั่งก็ได้
ตัวละ40ค่ะ ตัวละ40ใช่ค่ะ อันนี้25 3
ลูกใหญ่มากเลยอะ
สวยๆเลยจ้ะแดงนอก
ดอกอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
กำละ20ค่ะ
อ่ะ
เอาอันเหียนละแม่มันจะไม่กินเบิด
ใช่
มันแข็ง
หางมันยังไงอ่ะ
180ครับ
อันนี้เป็น
20จ้ะ
อร่อย
เพื่อนไส้